Sony Xperia XZ Premium ในปี 2025 แอดใช้งานจริงเป็นเครื่องหลักตลอด 1 สัปดาห์ เป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้มาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงนะครับการใช้งาน Xperia XZ Premium ตัวนี้เป็นเครื่องหลักตลอด 1 สัปดาห์ให้ฟังนะ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับในไลน์นะ <laughs> ว่าแอดใช้งานจริงเป็นเครื่องหลักเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเอาข้อพิจารณาอย่างที่บอกไปในคลิปรีวิวเต็มก่อนแล้วกันเนาะคือนะครับตันที่ Android 9 นะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างน้อยนะอยู่ได้ Screen On Time เนี่ย4ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเต็มที่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ต้องรู้ไว้นะครับเพื่อนๆ ผมใช้งานจริงเป็นเครื่องหลักเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะว่าถ้าเทียบกับในงบ 2,000 บาทเนี่ยมันก็คุ้มเกินค่าตัวนะเพราะอย่างที่บอกนะว่าตัวหน้าจอกับลำโพงที่ได้มาเนี่ยมันก็ดีเกินราคาไปมากแล้วนะเพื่อนๆคือตัวลำโพงนี่อาจจะไม่ดังมากนะครับแต่ว่าเสียงดีมีมิติใช้ได้เลยนะครับลองฟังดูก็แล้วกันเนาะ แล้วก็นอกจากลำโพงเนี่ยจะเสียงดีมีมิติแล้วนะครับตัวหน้าจอเองเนี่ยนะครับแสดงสีสันได้สวยงามแม้จะเป็นจอ LCD นะครับแต่ว่าความละเอียดนี่ 4K นะครับคือมันคมกว่าตัว Reno 10 Pro Plus ที่แอดใช้อีกนะเพื่อนๆแล้วก็ความรู้สึกแอดในเวลาหยิบขึ้นมาใช้งานมันค่อนข้างที่จะฟินอยู่นะคือมันไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะมันคลาสสิกนะครับแล้วก็มาดูพรีเมียมดีนะแสงเนี่ยคือสะท้อนวิบวับเข้าตาชาวบ้านเลยอ่ะจนแบบมีผู้ปกครองเดินมาคุยกับแอดเลยนะว่าเฮ้ยมือถือรุ่นนี้ผมคิดว่ามันเก่ามากนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเคยชอบอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยบอกว่าใช่ครับก็ตั้งแต่ปี 2017 เนาะเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าสภาพมันยังดูใหม่อยู่เลยพี่นี่ก็เลยลองยื่นไปให้เขาเล่นดูนะเขาบอกโอ้โหดูพรีเมียมมากเลยอะแล้วก็มันสวยดีนะพี่ใช้งานยังลื่นๆอยู่เลยนะเฮ้ยไม่ต่างจาก iPhone X ของผมเลยนะเนี่ยคือจริงๆ iPhone X เนี่ยถ้าแอดจำไม่ผิดก็คงจะเป็น 60 Hz นะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็น้อยพอๆกันนะครับอันนี้ก็คือประสบการณ์จากคนรอบข้างที่เห็นเราใช้มือถือเก่าๆนะก็มาเล่าให้ฟังนะครับคือจริงๆจะบอกอย่างนี้ถ้าไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆนะเหมือนแอดนะครับคล้ายๆพนักงานออฟฟิศนะครับมีโทรศัพท์ไว้ตอบแชทตอบไลน์เล่นโซเชียลบ้างตอนพักกลางวันอะไรอย่างเงี้ยโอนเงินเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าต้องการความหรูหราในการหยิบขึ้นมาใช้เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับเล่นมือถือตลอดเวลาเล่นโซเชียลบ่อยๆหรือว่าเล่นเกมหนักๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับแต่อย่าลืมว่านะครับค่าตัวน้องเนี่ยเพิ่งจะ 2,000 ต้นๆเองนะยังไงเนี่ยก็ยังคุ้มค่าแล้วก็น่าใช้อยู่นะครับสนใจอยากซื้อตามก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างแล้วนะครับร้านเดียวกันเนาะผมจัดมา 5 เครื่องแล้วร้านนี้ครับไว้ใจได้นะเครื่องสวยทุกตัวเลยนะครับหรือว่าใครอยากชมรีวิวเต็มก็อยู่ในช่องนะครับกดเข้าไปดูกันได้โอเคคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆเรียวๆนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ